สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมนี่คือแนวทางฮานอยนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับผม สามชุดสามแนวทางเหมือนเดิม มาเริ่มต้นกันที่ผลงานของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ ทั้งสามรอบนั้นเป็นยังไงบ้างนะครับ ชุดจับสองตัวนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ เจ็ดเก้าหนึ่งสอง นะครับ ห้าแปดหก นะครับผมแต่สามตัวมีห้ากับแปด อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ห้าแปดเข้า แล้วก็ในส่วนของ เก้าหนึ่ง นะครับ ศูนย์ไม่มี สามสี่ไม่มี วันนี้เข้าแค่สองชุดสองรอบนะครับผมในส่วนของชุดจับสองตัว ตัวเด่นนะครับน้องเออยู่ที่ สองแปดห้า นะครับ สองแปดห้า มาสองตัว ห้ากับแปด ตัวที่ติ๊ก สองกับแปด นะครับ มาหนึ่งตัวก็คือแปดนะครับ ออกคู่ด้วยกันก็คือ ห้ากับแปด แปดกับห้า นะครับผม รอบพิเศษนะครับผม ห้า มาบนล่างนะครับ นั่นคือเด่นนะครับผมในส่วนของ ยี่สิบเอ็ด สองตัวมีตัวไหนเข้าบ้าง เข้าตัวกลับนะครับ สามห้า ล่างออก ห้าสาม นะครับ เข้าไปหนึ่งชุดนะ สองตัวนะครับผมมารอบแรกนะครับผม มาแล้วก็หยุดนะครับ แนวทางสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับผมชุดจับสองตัว สามหนึ่งหกห้าเก้าสองศูนย์ นะครับ สามหนึ่งหกห้าเก้าสองศูนย์ ในส่วนของชุดสองตัวนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ แปดศูนย์ นะครับ แปดสอง สามห้า สามเจ็ด หนึ่งสาม นะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งหก แปดสาม แปดหก นะครับ แล้วก็ หนึ่งห้า นะครับ สิบชุดนะครับผม เด่นน้องเอนะครับ สามตัว เป็นในส่วนของ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สาม นะครับ เทียบ กับสูตรเด่นวิ่งรูดนะครับผม ห้าชุด ห้าสูตร มีทั้งหมดเลยทั้งสามตัวทั้งเจ็ดทั้งศูนย์ทั้งสาม แต่ว่าเจ็ด ชนเยอะที่สุดนะครับผมเตะอยู่ที่เจ็ดนะ แล้วก็ สาม สองตัวนี้นะครับผมนี่คือเด่นนะน้องเอที่ติ๊กให้ นะครับก็ติ๊กไม่เข้าวันหนึ่งเพราะว่าเด่นยังเดินยาวอยู่นะครับผม หลายวันติดต่อนะครับก็ติ๊ก สะดุดไปหนึ่งวันนะครับก็กลับมาเข้าในส่วนของแปด นะครับผมเดี๋ยวยี่สิบสองมาดูกันต่อว่าเจ็ดกับสามที่ติ๊กให้จะเป็นยังไง นะครับผมขอบคุณพี่น้องสมาชิกด้วยที่ นำไปจดสถิติในส่วนของรอบอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหวยลาวตอนเช้าแล้วก็ฮานอยตอนเช้านะครับ ก็ถ้ามันมีประโยชน์ก็ดีใจด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับฝากไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันลองพิจารณากันดูนะครับ สามชุดสามแนวทางนะครับผมในคลิปเดียวในช่วงเดียวนะครับขอบคุณพี่น้องสมาชิกที่กดไลค์กดติดตามนะครับผมขอบคุณทุกๆท่านที่ กดถูกใจนะครับผม เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าขอให้มีโชคกันแล้วกันเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ